วันนี้นะครับมีตังมาเที่ยวนะครับ มาเที่ยวกับแม่เขานะครับ นี่นะครับ เขามีตังมากับแม่เขานะครับ มากินขนมนะครับ ดื้อร้องลั่นเลยนะครับ วันนี้นะครับ ร้องอย่างเดียว ร้องลั่นเลยนะ
กินให้ดีดิลูกกินให้ดี
ทำไมดื้ออย่างเงี้ยลูกฮะพ่อถามหน่อยหึ ทำไมหนูดื้ออะ เพราะอะไรหนูถึงดื้อด้วยลูกลูกสาวฮะ หนูดื้อจริงๆนะวันเนี้ยรู้ป่ะ
แต่ว่าบางไปเยอะแล้วน่ะ
เป็นสิบสิบยี่สิบเส้นแล้ว
อย่าไปโดนเชื้อโรคเยอะ ดื้อ นี่ครับคุณแม่นะครับ คุณแม่ให้คุณป้าถอนผมงอกอยู่นะครับ คุณแม่อายุเยอะแล้วนะครับห้าสิบห้าแล้วนะครับตอนนี้นะครับ นะครับ มีตังอร่อยไหมลูก
ไปยืดมามัดมันก็มันก็คลายนะ
คลายไหม
คลายมันก็ปกติ
เออของพี่ก็คลาย
กินใหญ่เลยนะครับกินใหญ่เลย
ยืดมาได้สองเดือนแล้วมั้งเนี่ย
อร่อยไหมลูก คุณแม่นะครับ
ข้อสอบก็เยอะเหลือเกิน ข้อข้อกราฟสี่สิบข้อเขียนสิบข้อ
แล้วก็น้องมีตังนะครับ
เก้าสี่สิบ
ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันที่ไหนกันดีฮะลูกสาว
กราฟสี่สิบ
กี่โมงแล้วเนี่ย มาเพิ่งมาเหรอนะนี่
หกโมงแล้วครับ
เพิ่งมา
กว่าจะกลับบ้าน
นู่นแหละครับสองทุ่มถึงบ้านอ่ะถึงบ้านไม่รู้นะ
อืม
อ้าวไม่กินแล้ว
สองทุ่มเนี่ย
ไม่เอาแล้วก็ไม่เอาก็ไม่ต้องกิน
ที่ลูกค้ามาแล้ว